สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาทำขนมจีนน้ำยาโคราชกันนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ ซึ่งเราสับหยาบมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเลือดนะคะ แล้วก็ เป็นเครื่องในไก่นะคะ แล้วก็เป็น กระดูกไก่นะคะ เพราะละซื้อไก่มาเป็นตัวนะคะ แล้วก็จะได้ความหวานของกระดูกซี่โครงของไก่นะคะ อันนี้เป็นเครื่องต้มยำนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะพริกแห้งนะคะหัวหอมนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ อันนี้เราใช้เป็นพริกใต้นะคะ เดี๋ยวจะมารวมตำรวมกับส่วนนี้นะคะ แล้วก็เป็นผงปรุงรสนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลนะคะ เกลือค่ะ หัวกะทินะคะ อันนี้เป็นขาไก่นะคะ แล้วก็ข้อนะคะ ต้มเปื่อยแล้วนะคะ ก็เป็นขนมจีนสดนะคะ วันนี้เรามีทั้งขนมจีนสดทั้งขนมจีนแห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นำน้ำมาต้มนะคะ แล้วก็ใส่พวกนี้นะคะลงไปเลยนะคะ เราจะต้มจนกว่า พริกเราจะเปื่อยนะคะ พร้อมตำได้นะคะ หรือไปปั่นก็ได้นะคะ ใส่เกลือไปนะคะ อันนี้เกลือเราใส่หมดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะนะคะ พวกนี้เราใส่ลงไปเลยค่ะ เปิดไฟให้ร้อนจัดนะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ พริกนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมที่เรานำไปต้มเมื่อกี้นะคะ ก็เปื่อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปปั่นหรือตำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำออกขึ้นจาก น้ำซุปเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ นี่นะคะพริกที่เรานำไปต้มเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำพริกแกงนี่นะคะ ไปรวมกันนะคะ แล้วนำไปปั่นนะคะกลับมาเจอกัน นำกะทินะคะ มาตั้งไฟนะคะ ให้มันแตกมันเลยนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำพริกที่เราไปปั่นเมื่อกี้นะคะ ลงมา ผัดให้หอมเลยนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราเอาน้ำล้างไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ในนี้อีกรอบนึงเราล้างลงไปนะคะ ผัดส่วนนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ น้ำพริกเราเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวกะทินะคะ ใส่ไปอีกเล็กน้อยนะคะ ใส่ไก่สับนะคะ ลงไปนะคะ ผัดอีกรอบนึงค่ะ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างครบแล้วนะคะ เราก็จะนำกระชายนะคะ ที่เราบุบไว้นะคะ ลงไปอีกนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้ว น้ำมันก็มีแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็เอาน้ำที่เราล้าง พริกเราเนี่ยลงไปเพิ่มอีก นี่นะคะ เสร็จแล้วน้ำที่เราต้มเครื่องในเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พริกหอมกระเทียมนะคะนำลงไปอีกนะคะ เพื่อ รสชาติจะได้หวานนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยก็ได้นะคะ จะเร่งไฟให้แรงเลยนะคะทีนี้ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่า น้ำที่เรานำต้มแล้วเรานำมาใส่ในกระทะเนี่ยจะเหม็นคาวไม่เหม็นคาวแน่นอนนะคะ เพราะว่าพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ก็ไปดับกลิ่นได้แล้วนะคะ แล้วก็จะไม่มีสีดำให้เห็นเหมือนตอนที่อยู่ในน้ำซุปด้วยนะคะ เราก็เดี๋ยวตั้งไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ น้ำยาขนมจีนของเราก็ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เรานำหัวกะทินะคะ ลงไปราดอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะคะ พอปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะนำ ต้นหอมนะคะโรยไปเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาโคราชของเรา บางคนนะคะ พื้นที่จริงๆนะคะเขาจะใส่ปลาร้านะคะ ลงไปตอนที่เราต้มขาไก่นะคะ แล้วก็เครื่องในนะคะ ก็จะต้มไปในนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะนำมา ใส่ในนี้อีกรอบนึงนะคะ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาโคราชเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะไม่ใส่พริกแกงใต้แบบนี้นะคะ อันนี้เราชอบรสชาติที่เผ็ดนะคะ แล้วก็ นำมาประยุกต์ใหม่นะคะ เพราะว่าแบบรสเนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทานหลายคนเราถึงไม่ใส่ปลาร้านะคะ เพราะว่าเป็นคนโคราชอยู่แล้วนะคะ ก็ทานได้หมดนะคะ แบบไหนก็ทานได้นะคะ เพราะว่าแบบเป็นปลาร้าก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะ ถ้าแบบนี้ก็จะอีกแบบนึงนะคะ ก็จะได้รสชาติแบบเข้มข้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ
นี่นะคะ ขนมจีนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย